รวบริบบิ้นทั้งหมดนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ให้ปลายริบบิ้นเสมอกันนะคะ จากนั้นเราก็พับครึ่งค่ะ มือเราจะให้เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ ฝั่งขวามือเราจะให้เป็นเส้นที่สองนะคะ เราเอาเส้นที่สองฝั่งขวามือมาคล้องเส้นที่หนึ่งฝั่งซ้ายมือแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ให้ไปอยู่กึ่งกลางระหว่างสอง สองเส้นนะคะ สองฝั่งนะคะ เนี่ยนะคะ พาดเฉียงขึ้นไป นี่ ต่อมามุมนี้ หยิบขึ้นมาสองเส้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พาดเฉียงทับเส้นแรกไปนะคะ อ่า อันนี้เราจะวนไปทางขวามือนะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ อ่า มุมต่อมาเหมือนกันค่ะ จับขึ้นมาสองเส้นแล้วก็พาดเฉียงทับลงมาแบบนี้ค่ะ กดกดบีบบีบดึงดึงนะคะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะ สองเส้นเหมือนเดิมนะคะ รอบนี้เอาปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าในนี่ค่ะ รูช่องแรกที่เราพาดเฉียงขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ สอดเข้ามาแล้วเราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยๆจัดให้เข้าที่นะคะ ก็จะได้เป็นฐานแปดนะคะจากนั้นเราก็วางริบบิ้นลงกับพื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กางริบบิ้นออกทุกเส้นเลยนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็หยิบขึ้นมาทีละคู่แบบนี้นะคะ หยิบขึ้นมาคู่ที่หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยคู่ที่สอง เอามาทับคู่ที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ คู่ที่สามทับคู่ที่สองแบบนี้นะคะ แล้วก็คู่ที่สี่ทับคู่ที่สามแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ หยิบขึ้นมาซ้อนทับกันทั้งหมดสี่คู่สี่เส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเอาคู่ที่อยู่ด้านในสุดนี้นะคะ ปล่อยทิ้งลงมานะคะ แล้วก็ไปหยิบเอาคู่ที่อยู่ทางด้านหน้าขึ้นมาทับแบบนี้ค่ะ จากนั้นคู่ที่อยู่ด้านในสุดเหมือนเดิมค่ะ ปล่อยทิ้งลงมา แล้วก็ไปหยิบคู่ที่อยู่ทางด้านหน้านะคะ เอาขึ้นมาทับแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ทับซ้อนกันแบบนี้ คู่ด้านในสุดปล่อยทิ้งลงมาค่ะ ไปหยิบคู่ที่อยู่ทางด้านหน้าตรงนี้ เอาขึ้นมาทับค่ะ อ่ะ คู่ด้านในสุดนะคะ ปล่อยทิ้งลงมา แล้วก็ไปหยิบคู่ที่อยู่ทางด้านหน้า เอาขึ้นมาทับนะคะ อ่า นี่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ คู่ที่อยู่ทางด้านในสุดปล่อยทิ้งลงมาค่ะ ตอนนี้ก็จะไม่เหลือคู่ที่อยู่ทางด้านหน้าด้านล่างแล้วนะคะ ก็จะมีข้างบนสามคู่แบบนี้นะคะ แล้วก็คู่ด้านล่างทั้งหมดห้าคู่แบบนี้นะคะ อ่า สามคู่ทางด้านบนตรงนี้นะคะ เราก็จะเอามาสอดเก็บนะคะ ซึ่งรูที่เราจะสอดเก็บนะคะ นี่อยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ รูแรกนะคะ จะอยู่ใกล้ๆเส้นที่เราปล่อยทิ้งลงมาล่าสุดเลยนะคะ อ่า แล้วก็รูที่สองก็อยู่ถัดไปนะคะ รูที่สามก็ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ สามรูตรงนี้ ก็จะเอาสามเส้นที่อยู่ทางด้านบนตรงนี้นะคะ มาสอดเก็บนะคะ เริ่มจากเส้นด้านในตรงนี้ก่อนเลยนะคะ สอดเข้าไปในรูแรกรูนี้นะคะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้แล้วก็ดึงค่ะ นี่นะคะ รูแรกเข้าไปแล้ว อ่า นี่นะคะ ต่อไปคู่ที่สองนะคะ คู่นี้นะคะ ก็สอดเข้ารูแรกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคู่นี้จะไปออกรูที่สองนะคะ ปลายริบบิ้นจะไปโผล่ออกรูที่สองนะคะ คู่ที่สองจะสอดผ่านทั้งหมดสองรูนะคะ ก็คือ เนี่ยค่ะ สอดผ่านรูที่หนึ่งไปออกรูที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ นี่หนึ่งสองแล้วก็ไปออกแบบนี้นะคะ ต่อไปคู่สุดท้ายนะคะ คู่สุดท้าย ก็สอดเข้ารูแรกเหมือนกันค่ะ สอดเข้ารูแรกนะคะ ผ่านรูที่สอง ปลายริบบิ้นไปโผล่ออกรูที่สามนะคะ เส้นที่สามก็สอดผ่านสามรูนะคะ หนึ่ง คู่นะคะ หยิบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็นับวนไปทางซ้ายมือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็เส้นที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ย พาดข้ามไปค่ะ นี่นะคะ พาดข้ามไปแบบนี้นะคะ แล้วก็รวบไว้ทางด้านล่างด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ พาดข้ามไปแบบนี้ โดยพาดข้ามไปทั้งหมดสามเส้นด้วยกันนะคะ อ่าหยิบเส้นนี้ขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะหยิบเส้นนี้ขึ้นมานับไปหนึ่ง สอง สามแล้วก็จับเส้นที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ยพาดข้ามไปนะคะ แล้วก็รวบไว้ด้านล่างด้านหลังนะคะ รอบนี้เราทำวนวนซ้ายนะคะ นี่นะคะหนึ่ง สอง สามแล้วพาดข้ามนะคะ วนไปทางซ้ายมือนะคะ อ่าเส้นต่อมาคู่ต่อมาหยิบขึ้นมานับไปหนึ่ง สอง สามแล้วก็จับพาดข้ามไปค่ะรวบไว้ด้านหลังด้านล่างนะคะ ทำวนไปค่ะครบทุกเส้นเลยนะคะหยิบมานับหนึ่ง สอง สามแล้วก็พาดข้ามไปค่ะ อ่าหมุนไปค่ะ หยิบขึ้นมา นี่นะคะหยิบเส้นนี้ขึ้นมานับไปหนึ่ง สอง สามแล้วก็ พาดข้ามไปนะคะ อ่านี่นะคะแล้วก็ให้เหลือทางด้านบนสามคู่แบบนี้นะคะพาดจนเหลือสามคู่แบบนี้สามคู่นี้เราก็จะเอามาสอดเก็บนะคะนี่ค่ะรูแรกจะอยู่ใกล้ๆเส้นที่เราพาดมาเส้นสุดท้ายนะคะนี่หนึ่ง สอง สามนี่นะคะ อ่าเริ่มจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะคู่นี้ก่อนเลยนะคะก็จับมาแบบนี้ จับปลายริบบิ้นนะคะแล้วก็สอดเข้ามาในรูแรกนะคะรูแรกอยู่ข้างๆเส้นที่เราพาดข้ามมาเส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้ามาแบบนี้แล้วก็ดึงเลยนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ได้รูแรกเส้นแรกแล้วนะคะต่อไปคู่ที่สองเส้นที่สองนะคะก็นี่ค่ะจับปลายริบบิ้นมาสอดตามคู่แรกไปเลยนะคะสอดเข้ารูแรกแต่ว่าไปออกรูที่สองนะคะแบบนี้ แล้วก็ดึงค่ะ อ่าคู่สุดท้ายเส้นสุดท้ายนะคะ สอดตามกันไปเลยนะคะแต่ว่าออกคนละรูนะคะ เนี่ยค่ะเส้นสุดท้ายก็จะไปออกรูที่สามนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่ง สอง สามแล้วก็โผล่ออกมาตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่อยๆจัดนะคะ อ่าก็จะได้เป็นกลมๆแบบนี้แล้วนะคะแต่ว่ามันยังไม่แน่นนะคะก็กลับด้านมาค่ะ เราจะมาสอดล็อกให้มันแน่นขึ้นนะคะวิธีสอดล็อกง่ายๆเลยนะคะ อ่าเมื่อกลับด้านมาเราก็ดึงดึงทีละเส้นก่อนนะคะก่อนจะสอด ทุกเส้นแล้วเราก็ค่อยๆดึงไปค่ะ ดึงให้มันแน่นให้มันกระชับแต่ละแต่ละเส้นเนาะ อ่า ก็จะได้เป็นกลมๆลูกส้มนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วกลับด้านมาค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาขึ้นตัวกลีบดอกกันแล้วนะคะ ก็กางริบบิ้นออกนะคะ อ่า นี่นะคะ อยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็รวบเส้นที่เรายังไม่ได้ใช้เนี่ยออกไปก่อน จะได้มองง่ายๆ มองชัดๆ ทำง่ายๆนะคะ อ่า นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งคู่แบบนี้นะคะ แล้วก็บิดกลับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆนะคะ หมุนริบบิ้นมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้น แล้วก็บิดกลับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ นิ้วโป้งซ้ายมือกดไว้นะคะ ให้ทางด้านฝั่งสีขาวเนี่ยหงายขึ้นมาทางด้านบนแบบนี้นะคะ จากนั้นค่อยๆเลื่อนนะคะ นี่รูนี้นะคะ รูตรงนี้เราจะเอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ จับไว้ ใช้นิ้วข้างซ้ายช่วยจับไว้นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆมาจับที่ปลายริบบิ้นนะคะ แล้วก็สอดเข้ารูตรงนี้โดยให้ฝั่งทางด้านสีขาวเนี่ยหงายขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ สอดผ่านทั้งหมดสองรูด้วยกันนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยๆจัดกลีบดอกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ เมื่อเราสอดเข้าไปในรูแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กลีบดอกก็คือทางด้านกากเพชรเนี่ยก็จะหงายขึ้นมาแบบนี้นะคะ ส่วนที่โผล่ออกก็จะเป็นสีขาวนะคะ ทางด้านสีขาวโผล่ออกเนาะ อ่า จากนั้นก็หมุนไปกลีบที่สองนะคะ ทำไม่ทันกดหยุดกดย้อนกลับดูได้นะคะ อ่า ต่อมามุมที่สองนะคะ เดี๋ยวรวบเส้นที่ยังไม่ได้ใช้ออกไปก่อนนะคะ อ่า มุมที่สองคู่ที่สองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ บิดไปทางด้านหลังแบบนี้นะคะ อ่า นิ้วชี้ช่วยจับไว้ แล้วก็ค่อยๆหมุนมาทางด้านหน้าแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมจับบิดไปทางด้านหลัง แล้วก็จับหมุนมาทางด้านหน้า แล้วก็บิดไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง นิ้วโป้งซ้ายมือกดไว้ค่ะ ช่วยกดไว้นะคะ แบบนี้ อ่า แล้วก็ค่อยๆเลื่อน เลื่อนมาสอดเข้ารูตรงนี้ รูก็จะอยู่หน้าเส้นเราเองนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ รูอยู่หน้าเส้นเราเลยนะคะ โดยตอนสอดนี้นะคะ ให้ฝั่งทางด้านสีขาวเนี่ยนะคะ หงายขึ้นมาหาเรานะคะ แล้วก็สอด อ่า สอดเข้าไปนะคะ โดยสอดผ่านทั้งหมด สอง เส้น สอง รูนะคะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็โผล่ออกตรงนี้ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยๆจัดกลีบดอกให้เข้าที่นะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดไปนะคะ อ่า นี่นะคะ ได้แล้ว สองมุมแบบนี้นะคะ อ่ะ มามุมที่สามอีกสักมุมหนึ่งนะคะ เผื่อใครยัง งงๆ แล้วก็ยังไม่ทันเนาะ อ่า หมุนมา มุมที่สาม คู่ที่สามนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา บิดไปทางด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเนี่ย ดึงริบบิ้นมาข้างหน้าแบบนี้ นะคะ ให้มันมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็บิดกลับไปข้างหลังอีกครั้งนึงแบบนี้นะคะ นิ้วโป้งซ้ายมือช่วยกดไว้จับไว้นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆเลื่อน เลื่อนไปที่ปลายริบบิ้น แล้วก็ มาสอดเข้ารูที่อยู่ด้านหน้าเส้นเราเองนะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้ารูที่อยู่ด้านหน้าเส้นเราเองนะคะ โดยสอดผ่านสองช่องนะคะ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ นะคะ ตอนดึงก็ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยๆจัดกลีบดอกไปด้วยนะคะ อ่า นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นะคะ ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดไปนะคะ ค่ะ นี่นะคะ สามกลีบแล้วได้ประมาณนี้นะคะ อ่า ต่อไปคู่อื่นๆก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำให้ครบทั้งแปดคู่แปดมุมเลยนะคะ อ่ะค่ะ นี่ค่ะ คือหน้าตาที่เราทำครบทุกมุมแล้วนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เราก็ดึงดึงจัดจัดให้เข้าที่นะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า จากนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ กลับด้านมาทางด้านหลังเลยนะคะ เราจะมาสอดล็อกกันนะคะ ให้กลีบ อ่า ให้กลีบดอกมันแน่นนะคะ วิธีสอดล็อกก็เหมือนก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ จับริบบิ้นมาแล้วก็สอดไปตามช่องเดิมรอยเดิมของเขานะคะ เนี่ยค่ะ สอดไปทีละคู่เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ยากนะคะ สอดไปทีละคู่นะคะ ให้ครบทั้งแปดคู่นะคะ ทั้งแปดคู่แปดมุมเลยนะคะ ถ้าสอดยากนะคะ ใช้ที่หนีบที่คีบช่วยสอดได้นะคะ ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะริบบิ้นกางออกในลักษณะแบบนี้ เราก็รวบเส้นที่ยังไม่ได้ใช้เก็บไปก่อนนะคะ จะได้มองง่ายๆทำง่ายๆนะคะ เหลือไว้หนึ่งเส้นหนึ่งคู่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ริบบิ้นอยู่ลักษณะแบบนี้ เราก็แค่ขั้นตอนนี้ก็ง่ายเหมือนกันค่ะ แค่จับมาแล้วก็เนี่ยสอดเข้ารู สอดเข้ารูเส้นตัวเองนี่แหละค่ะ จับริบบิ้นโค้งกลับไปทางด้านหลังนะคะ นี่นะคะ โค้งกลับมาทางด้านหลัง แล้วก็เอาปลายริบบิ้นสอดเข้ามาในรูตัวเองค่ะ แล้วก็เนี่ยให้ปลายริบบิ้นโผล่ออกตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ค่อยๆจัด ค่อยๆดึง นี่นะคะ ให้เป็นกลีบแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ง่ายนะคะ ไม่ยากเนาะ นี่นะคะ ให้ได้กลีบแบบนี้ อ่า ต่อมาหมุนมา คู่ที่สอง มุมที่สอง เหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นบิดไปทางด้านหลังนะคะ เนี่ย โค้งมาทางด้านหลัง แล้วก็สอดเข้าในช่องตัวเอง รูตัวเองนะคะ ตรงนี้ แล้วใช้นิ้วชี้ซ้ายมือเนี่ย กดด้านหน้ารูที่ริบบิ้นจะโผล่ออกนะคะ นี่ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงไป เห็นไหมคะ ให้ได้กลีบแบบนี้ นี่นะคะ อ่า มาคู่ที่สามค่ะ สอดเข้ามาในช่องรูตัวเองนะคะ ใช้นิ้วชี้ซ้ายกดหน้าช่องหน้ารูที่ปลายริบบิ้นจะโผล่เนาะ เพื่อที่จะได้สอดออกง่ายๆนะคะ อ่า แล้วก็ทำไปให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ยากค่ะ ง่ายๆนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เราทำครบทุกมุมแล้วนะคะ ได้แบบนี้ จากนั้นเราก็มาทำกลีบขั้นตอนต่อไปกันนะคะ อ่า รวบเส้นที่ยังไม่ได้ใช้ออกไปนะคะ นี่นะคะ ริบบิ้นอยู่ในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า เราก็จับบิดมาทาง อ่า ซ้ายมือนะคะ แบบนี้ บิดมาทางซ้ายมือแบบนี้ ให้ฝั่งสีขาวหงายขึ้น อ่า แล้วก็บิดมาทางด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นปลายแหลม ลูกศรชี้ๆนะคะ จากนั้นหันมาทางด้านหน้าแล้วก็บิดไปทางด้านหลัง แล้วก็ม้วนกลับมาทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ปลายริบบิ้นค่ะ เอาปลายริบบิ้นมาสอดเข้ารูตรงนี้ ซึ่งเป็นรูช่องของตัวเองนี่แหละค่ะ นี่นะคะ แล้วก็สอดเข้าไป เป็นรูช่องของตัวเองเลยนะคะ นี่ สอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ก็ค่อยๆดึง แล้วก็จัดกลีบดอกให้เข้าที่นะคะ อ่าจะได้เป็นกลีบแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้งงไหมคะ ถ้ายังไม่เข้าใจหรือว่าไม่ทันกดหยุดกดย้อนกลับดูได้นะคะ อ่ามาอีกมุมที่สองนะคะ นี่เห็นไหมคะ ริบบิ้นตรงนี้เนาะ ริบบิ้นเส้นนี้นะคะ อยู่อย่างนี้เราก็บิดพับนะคะพับมาแบบนี้ เห็นไหมคะบิดพับไปแบบนี้นะ ให้ฝั่งสีขาวหงายขึ้น เมื่อสีขาวหงายขึ้นแล้วเราก็บิดพับ ขึ้นมาทางด้านบนแบบนี้ ให้ฝั่งสีม่วงกากเพชรใสหงายขึ้นแทนนะคะ เราก็จะได้เป็นมุมเนี่ยมุมแหลมๆแบบนี้ อ่าเมื่อได้เป็นมุมแหลมแบบนี้แล้วนะคะ หันมาทางด้านหน้า เห็นไหมคะ สีขาวหงายขึ้นนะ เราก็บิดไปด้านหลัง แล้วก็ม้วน นี่นะคะ ให้ได้แบบนี้ ม้วนให้มันเป็นห่วงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นมาสอดเข้าด้านหลังตรงนี้ ซึ่งรูที่เราสอดช่องที่เราสอดเนี้ยก็เป็นช่องของเส้นที่เราพับนี่แหละค่ะ เป็นช่องเดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึง แล้วก็จัดกลีบให้เข้าที่นะคะ มากลีบที่สามนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับเหมือนเดิมนะคะ ริบบิ้นอยู่ลักษณะแบบนี้ แล้วก็บิดพับไปทางซ้ายมือนะคะ นะคะ บิดให้ด้านสีขาวมันหงายขึ้นมาหาเราแบบนี้ จากนั้นอีกขั้นหนึ่งบิดมาแบบนี้ ให้ด้านสี สีสีหรือกากเพชรเนี่ยหงายขึ้นมาหาเราแล้วให้ตรงเนี้ยมันเป็นปลายแหลมๆนะคะ จากนั้นหันมาทางด้านหน้า บิดพับไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนกลับมาทางด้านหน้า แบบนี้นะคะ จากนั้นจับปลายริบบิ้นนะคะ เอาไปสอดทางด้านหลังตรงนี้ ซึ่งเป็นช่องแล้วก็รูของเส้นที่เราพับอยู่นี้เองนะคะ เนี่ยสอดเข้าไปปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้เราก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆจัดกลีบนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วสามมุมแบบนี้นะคะ อ่ะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทั้งแปดคู่แปดมุมเลยนะคะ ค่อยๆพับนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ทำไม่ทันไม่เข้าใจตรงไหนก็กดหยุดกดย้อนค่ะนี่นะคะ เราพับครบหมดทุกมุมทุกคู่แล้วได้หน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นกลับด้านมาทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดการกับริบบิ้นที่เหลือตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะพับเก็บกันนะคะ อ่า นี่เอาริบบิ้นเส้นนี้ เส้นนี้นะคะ พับขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ พับขึ้นมาด้านบนแล้วก็กะระยะแล้วก็ตัดออกประมาณนี้ จากนั้นเส้นที่เราตัดเนี่ย เอาสอดเข้าช่องนี้ค่ะ ช่องที่อยู่ทางด้านบนตรงนี้นะคะ สอดเข้าไป นี่นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ อ่า ได้แล้ว ต่อมาเส้นที่สอง คู่ที่สองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับขึ้นไปแล้วก็กะระยะตัดออก จากนั้นก็เอาสอดย้อนกลับขึ้นไปทางด้านบนแบบนี้ นะคะ หมุนมาคู่ที่สามพับขึ้นไปกะระยะตัดออก แล้วก็สอดเก็บขึ้นไปทางด้านบนแบบนี้นะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะขั้นตอนนี้อ่ะแล้วก็ทำไปให้ครบทุกมุมเลยนะคะ ค่ะนี้นะคะ เราสอดเก็บครบทุกมุมแล้วได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็ใส่เหรียญได้เลยนะคะ วิธีใส่เหรียญก็คือเนี่ยค่ะ ยัดเข้าไปตามรอยริบบิ้นตามช่องริบบิ้นแล้วก็ค่อยๆบิดหมุนนะคะ บิดหมุนให้ลงไปอยู่ข้างในนะคะเขย่าเขย่าหน่อยนะคะ ให้เหรียญเข้าไปอยู่ทางด้านในนะคะ อ่า ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ด้านหลัง ด้านหน้า แบบนี้นะคะ ทีนี้ด้านหน้าตรงกลางมันโล่งไปใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครมีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรก็เอามาเนี่ยค่ะ มาติดแปะตกแต่งได้นะคะ หรือจะไม่ตกแต่งก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกเนาะ อ่า ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทาน ดอกบัวหลวงสัตตบุษย์นะคะ นี่นะคะ อ่า พอริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ โดนแสงไฟนะคะ มันก็จะวิบวิบวับวับนะคะ ตัวสีอ่าฝั่งขวามือนี้นะคะ เป็นริบบิ้นตัวธรรมดานะคะ ก็เลยจะไม่วิบวิบวับวับเท่าไหร่นะคะ ก็ใครมีริบบิ้นแบบไหนสะดวกแบบไหนก็ลองนำมาพับดูนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็กดหยุดกดย้อนกลับดูได้นะคะ หรือว่าจะแนะนำคอมเมนต์สอบถามอะไรก็ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ มีอะไร อ่า มีของอะไรประดับตกแต่งสวยๆก็เอามาแปะๆติดๆดูนะคะ ก็จะทำให้ชิ้นงานเราดูสวยงามขึ้นมานะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ